ลูกวันนี้ <laughs> ไลฟ์สดไหม YouTube ประเทศไทยวนไปเบาๆ ฉันไม่ทำอะไรหรอก <laughs> ทำงานเสร็จแล้ว ก็พาลูกๆมาทานร้านที่หรูที่สุดเป็นคาเฟ่ and restaurant ร้านอาหาร เอ่อที่หรูที่สุดในราชบุรีนะอินเตอร์คาเฟ่นะคะเขามีเมนู non coffee <laughs> เมนู non coffee เราต้องมาลอง ชิมและลองทาน ทีแรกแม่ดูเมนูแม่ว่า เอ๊ะ ลองจัดมาเลยเมนู non coffee N O N coffee <laughs> ลองดูเลยเป็นยังไง แต่กินไปแล้วคาเฟ่เนาะ เป็นน้ำบลูเบอรี่โซดา จะบอกว่า ลูกขา มันชุ่มคอมากเลย ชุ่มมากดูดิ <laughs> ร้านนี้จะต้องเป็นคนที่เขาบอกว่า